สงกรานต์ทัวร์ลงหนักชาวเน็ตลั่นสงสารแมทภีรนีย์ที่ยอมทิ้งอนาคต สงกรานต์ทัวร์ลงหนักชาวเน็ตลั่นสงสารแมทภีรนีย์ที่ยอมทิ้งอนาคต กำลังถูกจับตาอย่างหนักสำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์ที่กำลังโดนเพ่งเล็งว่าจะเปิดตัวสาวใหม่และ สาวคนนั้นก็คือไมค์ ณภัสสินักแสดงสาวทั้งมีคนเห็นภาพไปด้วยกันหลายที่ทั้งไปร่วมงานแต่งเดียวกัน ทั้งที่แฟนสาวไม่ได้ไปและโดยเฉพาะที่ถูกจับตามากๆกับภาพร่วมเฟรมไปตีกอล์ฟที่งานหนึ่งแถมแมท ภีรนีย์ก็เคลื่อนไหวเหมือนคนอกหักตอกย้ำไปอีกกลายเป็นประเด็นพูดถึงมากมาย ขณะที่สงกรานต์เองช่วงนี้ดูจะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องกอล์ฟเอามากๆอย่างเมื่อไม่นานมานี้ สงกรานต์ได้โพสต์ถึงคลับกอล์ฟดังโดยเป็นภาพของตัวเองพร้อมข้อความช่วยโปรโมทด้วยนั้น งานนี้จอดดราม่ากลางไอจีซะชุดใหญ่ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าค่อนข้างแรงถึงสงกรานต์พร้อมทั้งเห็นใจแมทว่า ตอนนี้ขาแข็งแรงตีกอล์ฟได้แล้วแต่ก่อนหัวเข่าไม่ดีเป็นคนป่วยภรรยาเก่าไม่ดูแล ก็เลยหานางพยาบาลใจดีมาดูแลชั่วคราวแต่พยาบาลดันตกหลุมรักจริงจังยอมแลกอนาคตตัวเอง ขอให้มีความสุขไปนานๆนะคะโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนแต่ความรักที่บริสุทธิ์ควรจะเก็บไว้และตอบแทนด้วยคอ ความรักว่าสงสารน้องพยาบาลที่มาดูแลคนพิการจนกลับเป็นเจ้าชายอีกครั้ง จากนั้นได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยเช่นตอนเจาะคอแมทก็ดูแลพอหายดีก็ บ้างก็บอกว่านางยอมแลกอนาคตเสียงานเสียชื่อเสียงไม่น่ามาจบแบบนี้นะเห็นใจอยู่บ้างก็บอกว่า ความดีเอาชนะใจไม่ได้เลยเวลาเจ็บป่วยตอนนั้นผอมโซนางก็อยู่ดูแลพอแข็งแรงขึ้นมาเฮ้อสงสารนาง บ้างก็บอกว่าถ้าเขาคิดจริงจังแบบอยากแต่งบวกอยากจดบวกอยากมีลูกเพิ่มคบกันมาก็สักพักละ ครอบครัวก็เห็นดีเห็นงามแล้วใครละที่ไม่พร้อมก็ไปคิดเอาเองละกัน ขณะที่มีคนมาโต้ตอบคนที่เข้ามาดราม่าด้วยอาทิชีวิตใครชีวิตมันแล้วจะมาดราม่าชีวิตคนอื่นเพื่อ พื้นฐานการละเมิดสิทธิคนอื่นยังไม่มีจะมาพิมพ์ดราม่านี่นั่นไทยแลนด์แดนสยามบ้างก็บอกว่า ถ้าพวกเขายังอินกันอยู่ก็ต้องออกมาแก้ข่าวปกป้องแล้วเหมือนคดีในผับจับมือไง เขาไม่ทำอะไรเพื่อปกป้องความสัมพันธ์คงอยากให้ภาพมันเล่าเรื่องมั้งดูทรงอยากใช้โซเชียล ให้เป็นประโยชน์ไงเป็นต้นอย่างไรก็ตามพบว่ามีหลายคนดังเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์รวมทั้งแมทธิวดีน ก็เข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวด้วยหลังมีภาพร่วมเฟรมกับสงกรานต์และไมค์ ทั้งนี้ด้านแมทจะออกอีเวนต์คาดว่าน่าจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้